สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เช้าวันนี้จะมาหมัก ใบก้ามปู ใบก้ามปูช่วงนี้มัน เข้าสู่ฤดูแล้งแล้วก็ใบมันเริ่มจะหล่นแล้วท่านผู้ชม ใครที่มีวัตถุดิบใกล้ๆบ้านก็ ไปเก็บไปกวาดมาหมักทำปุ๋ยได้นะครับ เช้าวันนี้ก็ตื่นมาก็ไปกวาด ใบก้ามปู กวาดใบก้ามปูที่ถนนหน้าบ้านถนนซอย เพราะว่าข้างๆถนนซอยมันจะข้างๆถนนมันจะมี ต้นก้ามปูอยู่หลายต้นมันก็หล่นลงมา ลงที่ถนนเราก็กวาดง่ายเพราะว่าถนนมันเป็นซีเมนต์ ก็เช้านี้ก็ได้ออกกำลังกายเนาะ กวาดใบไม้ก็ได้ออกกำลังกาย ได้ทำจิตอาสา ช่วยเหลือชุมชนในซอยแล้วก็ ถนนก็สะอาดสะอ้าน ก็ได้ทั้งจะได้ทั้งเอาใบมาทำปุ๋ย ได้ทั้งถนนมันสะอาดเนาะ และคิดอีกอย่างหนึ่งก็ได้บุญกุศลท่านผู้ชม ช่วยกวาดถนนให้เขา ถนนก็สะอาด การเดินทางไปไปมามาก็ดูมันจะ สะอาดหูสะอาดตามันไม่รก ก็อาทิตย์หนึ่งผมจะกวาดครั้งหนึ่งท่านผู้ชม อาทิตย์หนึ่งก็จะมากวาดแล้วก็จะมาทำปุ๋ยวันนี้ก็จะมา หมัก นะหมักในถุงนี่แหละ เป็นถุงหมักซื้อมา3 ปีแล้วท่านผู้ชม สภาพก็ยังดีอยู่ แต่ก่อนที่จะมาหมัก ในถุงปุ๋ยในถุงหมักตรงนี้ก็ จะผสมตรงนี้ก่อน จะผสมตรงนี้ก่อน ส่วนผสม นะครับผมหมักใบก้ามปูถ้าท่านผู้ชมอยากจะหมักใบไม้ จะเป็นใบไม้อะไรก็ได้ นะครับถ้า ใบไม้ชนิดไหนแบบไหนก็ได้หมด ก็จะใช้ใบไม้อยู่3ส่วน อัตราส่วนมันนะครับใช้อยู่3ส่วน แล้วก็จะใช้มูลสัตว์ ผมนิยมก็ใช้มูลวัวเพราะว่า มูลวัวมันมี เยอะบริเวณแถวบ้านเนี่ย ถ้าใครมีมูลควายหรือขี้ควายก็ใช้ขี้ควายขี้ม้าขี้หมูอะไรก็ได้หมด ก็จะใช้มูลวัวหรือขี้วัวเนี่ย1ส่วน เดี๋ยวก็จะมาเทใส่ตรงนี้ แล้วก็จะผสม นะผสมเสร็จ ความชื้นอะไรได้แล้วก็จะมาหมักในถุงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับมาหมักในถุงนี้อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ ใบไม้ที่ผมมาใส่ตรงนี้มันมีอยู่3ส่วนอยู่แล้วในถังตรงนี้นะครับ ก็จะเอาขี้วัว นะขี้วัว1ส่วน ก็จะใส่ลงไปแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะผสม วัตถุดิบ ก็จะมาเตรียมน้ำก่อนท่านผู้ชม อันนี้น้ำอยู่ในนี้1บัว ก็อันนี้ก็เป็นจุลินทรีย์จาวปลวก เนาะจาวปลวก เพื่อจะช่วยในเรื่องของการย่อยสลาย นะครับ จะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะท่านผู้ชม นะมีเยอะใส่เยอะ นี่ก็จะเติมลงไปในบัว ไม่มีก็ใช้น้ำเปล่าๆเลยนะครับ นะถ้าใครไม่มีจุลินทรีย์อะไรก็ใช้น้ำเปล่าๆ ใครมีตัวนี้ สังเคราะห์แสงของผมนี่ขวดเก่าเคลอะเลย แต่ว่าข้างในมันดีอยู่นะครับท่านผู้ชมเนี่ย นะ ใส่ลงเติมลงไป ใส่เยอะก็ได้ไม่เป็นไรท่านผู้ชม นี่ อันนี้เราจะ เอาไปเทใส่ ปุ๋ยหมักที่เราจะทำที่จะเตรียม หลังจากที่เราได้ผสมอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เอานี้ไปเทราด นะครับนี่ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมน้ำก่อน เตรียมน้ำที่จะไปเทราด ใบก้ามปูก่อนที่เราจะเอาไปหมักนะเดี๋ยวจะผสมก่อน มันอาจจะผสมยากนิดนึง ก็ค่อยๆพลิก นะพลิกแล้วผสม หลังจากที่ผสมใบก้ามปูหรือเศษใบไม้เนี่ย เข้ากับขี้วัวดีแล้วนะครับ ก็ใช้น้ำที่เราเตรียม น้ำผสมจุลินทรีย์ หรือว่าไม่มีจุลินทรีย์ก็ใช้น้ำเปล่าๆนะท่านผู้ชม ตรงนี้อาจจะใช้หลายบัว นะครับอาจจะใช้ 2-3 บัว กว่าความชื้นมันจะได้ เราก็มารดราดอย่างนี้ก่อนครับ ให้มันซึมลงไปก่อน นะให้มันซึมลงไปก่อนแล้วก็มาพลิกอีกทีหนึ่ง พลิกผสมอีกรอบหนึ่ง น้ำอะไรหลังจากที่เรารดน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะมาพลิกมากลับอีกทีหนึ่ง นะกลับอีกสักรอบสองรอบเพื่อให้ ใบไม้หรือใบก้ามปูกับ ขี้วัวที่ใส่ลงไปได้มันมีความชื้น สาเหตุที่ผมมาทำแบบนี้ก่อนที่จะมาหมักในถุงนี้ ในถุงหมักนี่ก็เพื่อว่า อยากให้ใบไม้กับ ขี้วัวนั้นมันมีความชื้น พร้อมๆกันหรือเท่าๆกัน นะเวลาเรามาหมักตรงนี้ มันก็จะมีความชื้นแล้วมันจะย่อยสลาย และย่อยสลายง่ายขึ้นนะครับถ้าเรา เอาใบไม้ใส่เอาขี้วัวใส่เป็นชั้นๆแล้วรดน้ำเนี่ยมัน ชั้นข้างล่างเนี่ยมันก็จะ เปียกช้าหรือมีความชื้นช้า เพราะว่าเราจะต้องใช้น้ำเยอะ แล้วก็ต้องรดน้ำทุกวัน แต่ว่าถ้าเราทำแบบนี้ นะผสมใบไม้กับขี้วัวแล้วก็รดน้ำ มีความชื้นทั่วถึงกัน นะทั้งใบไม้และขี้วัว เมื่อมีความชื้นดีแล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้ ใส่ในถุงหมักหรือใส่กระสอบ เอาตั้งไว้มัดปากตั้งไว้อันนี้มีซิปรูดอยู่ นะครับ หลายคนอาจจะถามว่า ต้องรดน้ำบ่อยไหมถ้ามาทำลักษณะแบบนี้มันมีความชื้นดีแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อย ผมทำลักษณะแบบนี้ผมจะรดน้ำ อาทิตย์ละครั้งก็จะมาเปิดปากถุงดูมันแห้งก็จะเติมน้ำลงไป สักหนึ่งบัวพรมน้ำลงไปให้มีความชื้น แต่ว่าถ้าไม่ทำแบบนี้เราต้องรดช่วงใหม่ๆต้องรดน้ำทุกวัน นะหลังจากผ่านไป1 เดือนแล้วถึงจะ เว้นระยะ นะอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่ง เพื่อให้กองปุ๋ยของเราเนี่ยมีความชื้นตลอด เพราะนั้นการทำปุ๋ยทุกชนิด มันจะย่อยสลายได้ดีที่สุด ย่อยสลายไวที่สุดย่อยสลายทั่วถึงที่สุดก็คือปัจจัยสำคัญก็คือน้ำนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมก็จะมา ผสมนี่อีกทีหนึ่ง นะจะมา ผสมให้มันเข้ากันอีกทีหนึ่ง จากที่ได้คลุกเคล้าไป 3-4 รอบ แล้วก็เติมน้ำเพิ่มไป2บัว ตอนนี้ความชื้น ได้ที่แล้วนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะตักใส่ถุงหมักของผมนี้ เราทำแบบนี้ทั้งขี้วัวและใบไม้มันก็จะ ผสมกันดี นะดีกว่าที่เราเอาไปใส่เป็นชั้นๆนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม จะให้ดู ตั้งใบไม้และขี้วัวมันผสมกันดีมากแบบนี้ นะถ้าเรานำมาผสมแบบนี้ก่อนที่เราจะหมัก เต็มกระสอบหรือเต็มถุงหมักแล้วท่านผู้ชม นี่ก็จะปิดฝา ถุงนี่มันดีอย่างมันมี ซิปให้เราปิด ผมก็จะเหลือ ช่องตรงนี้ไว้นิดนึง เพื่อให้อากาศมันได้เข้าไปนะครับ ให้อากาศมันได้เข้าไป ซื้อมานานแล้วครับท่านผู้ชม3 ปีแล้วถุงนะถุงหมัก นะใช้ได้ดีนะครับ จะหมักฟางหมักหญ้าหมักขี้วัวอะไรได้หมด ใช้มา3 ปีแล้ว อันนี้ก็1 อาทิตย์ก็จะลดน้ำครั้งหนึ่ง7 วันจะลดน้ำครั้งหนึ่งจะลดเปิดฝาแล้วก็ลดลงไปตรงนี้ นะครับ วิธีดูแลของมัน ก็ไม่ต้องยุ่งยากเพราะว่าเราผสมตรงใน ถังนี้แล้ว มันมีความชื้นทั่วถึงความชื้นอยู่มาสัก 60% เสร็จแล้วเรามาใส่อย่างนี้ก็ เวลาเราจะมาเช็คเรามาเปิดปากถุงนี่ดู รูดซิปแล้วก็เปิดดูว่ามันแห้งไหมถ้ามันแห้งเราก็เติมน้ำลงไป ก็อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวในท้ายคลิปจะเอา ที่ผมหมักครั้งก่อนๆ นะครับหลังจากที่เราหมักไปแล้วเนี่ยคุณภาพปุ๋ยมันเป็นอย่างไร มันงามขนาดไหนเดี๋ยวจะมาให้ผู้ชมได้ดู ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนที่เหลือตรงนี้เดี๋ยวจะตักใส่อีกถุงหนึ่ง อีกถุงหนึ่ง มันไม่เต็มก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมไปกวาดมาอีก กวาดมาแล้วเติมลงไป การเติมในถุงถ้ามันยังไม่เต็ม ภายใน1เดือนแรกการหมักจะใช้เวลา2เดือน ภายในเดือนแรกเราสามารถเติมได้ 3-4 ครั้งจนกว่ามันจะเต็มถุง ถ้าเราเติมไปแล้วจนเต็มถุงภายใน1เดือนแรก ถุงหมักของเรามันยุบลงมันยุบตัวลงหรือว่าปุ๋ยมันยุบลง เราก็สามารถผสมและเติมไปได้อีกให้มันเต็มถุง ถุงหมักหรือกระสอบ พอเข้าเดือนที่2เราจะไม่เติมแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเดือนที่2เราไปเติมพวก ใบไม้อีก การย่อยสลายมันจะย่อยสลายไม่เท่ากัน ข้างล่างมันจะย่อยก่อนแล้วข้างบนมันก็จะช้า เพราะนั้น ถ้าจะเติมจะเพิ่มเติมอะไรก็ให้เติมภายในเดือนแรก การหมักก็ใช้ระยะเวลาในการหมัก2เดือน นะครับคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องของเรา ถ้าท่านใดมีวัตถุดิบจะเป็นหญ้าเป็นฟาง นะเป็นหญ้าเป็นฟาง หญ้าสดหญ้าแห้งใบไม้อะไรก็ได้หมด ถ้าเป็นหญ้าแห้งเป็นฟางก็ใช้4ส่วน ขี้วัว1ส่วนขี้วัวขี้ควาย1ส่วน นะครับหรือว่า4ต่อ1ถ้าเป็นใบไม้ก็ใช้3ต่อ1เอามาหมักเก็บไว้ก็ท่านผู้ชมครับเอาเป็นปุ๋ยสำรองไว้ใช้ในบ้านในสวน เพื่อลดการซื้อปุ๋ยเคมี หรือเอาไปใช้ควบคู่กับปุ๋ยเคมี เราก็จะได้ลดการใช้ปุ๋ยเคมีไปครึ่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ